ความแตกต่างระหว่างการเผยพระวจนะในพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ ค่ะ ในพันธสัญญาเดิมเนี่ย ผู้เผยพระวจนะเนี่ยพระเจ้า จะให้กับเขาเขาจะรับเอาถ้อยคำนั้น เป็นครั้งเป็นคราวแล้วก็รับเป็นถ้อยคำที่ตรงตัวเลยนะคะแต่ในพันธสัญญาใหม่ผู้เผยพระวจนะจะรับรู้พระคำของพระเจ้าอย่างเช่นที่หมอไก่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้คำว่ากระต่ายอย่างเงี้ย เราก็รับรู้ว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่พระเจ้ากำลังพูดแต่เราไม่ได้รายละเอียดทั้งหมดแต่เรารู้ว่า เดินไปประมาณแนวนี้ นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นที่มีความแตกต่างก็คือว่าในสมัยพระคัมภีร์เดิมเนี่ย พระวิญญาณบริสุทธิ์ยังไม่ได้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคนในสมัยนั้นนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราได้ก็ตอนที่พระเยซูคริสต์ได้สิ้นพระชนม์บนกางเขนและเราต้อนรับเอาการไถ่ของพระองค์มาไว้ในชีวิตของเราเรากลายเป็นคนชอบธรรมเหมือนกับที่อาจารย์หมอเทศนาไปตอนนี้เราเป็นคนชอบธรรมไม่ได้เป็นคนบาปที่กำลังจะชอบธรรมแต่เป็นคนชอบธรรมอย่างสมบูรณ์พระวิญญาณบริสุทธิ์จึงสามารถมาอยู่กับเราได้เพราะว่าพระเจ้าอยู่ในความบาปไม่ได้แน่นอนถ้ามนุษย์ยังไม่ได้มีการชำระจากพระเยซูพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ไม่ได้นะคะแต่เมื่อในสมัยพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เข้ามาในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรามีสองอย่างความสามารถที่เกิดขึ้นคือวิญญาณเราถูกปลุกให้ตื่นและสามารถรับรู้โลกในฝ่ายวิญญาณได้ นะคะทีนี้การรับรู้โลกในฝ่ายวิญญาณเนี่ยมันไม่ได้มีมาจากพระเจ้าอย่างเดียว โลกในฝ่ายวิญญาณเนี่ยอาจจะหมายถึง โลกในฝ่ายวิญญาณที่มันเกิดขึ้นในสวรรค์ชั้นที่2ด้วยเอ๊ะเราเคยพูดไปแล้วใช่ไหมสวรรค์ชั้นที่1ชั้นที่อาเคยเทศนะคะสวรรค์ชั้นที่2สิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกฝ่ายวิญญาณเนี่ยเราก็สามารถรับรู้ได้ด้วยและบางครั้ง เราอาจจะเข้าใจผิด และคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสวรรค์ชั้นที่2ที่เราเห็นนั้นน่ะมาจากพระเจ้า นะคะเพราะนั้นพระคัมภีร์ถึงได้บอกว่าให้เราวินิจฉัย นะคะ โอเค บางทีเนี่ยเราอาจจะสับสนนะคะแต่ว่าพระเจ้าน่ารักนะคะพระเจ้าสามารถที่จะช่วยเราได้เพราะฉะนั้นในสมัยนี้เนี่ย ถ้าหากว่าใครเผยพระวจนะผิดจะโดนหินขว้างไหมคะ ไม่โดนนะคะแต่ว่าอาจจะโดนต่อว่านิดหน่อย <laughs> นะคะแต่เราก็รับเอาบอกว่าขอโทษครับผมเข้าใจผิดผมฟังผิด นะคะ พระเจ้าไม่ฆ่าเรานะคะแล้วก็พี่น้องไม่ควรจะฆ่ากันด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ พระเจ้าจึงบอกว่าคริสเตียนที่รับถ้อยคำเผยพระวจนะเนี่ยจึงมีความรับผิดชอบทุกคนในการตัดสินถ้อยคำเหล่านั้นนะคะการตัดสินถ้อยคำ ต้องเป็นกระบวนการและเราต้องเรียนรู้นะคะ เราจึงจะต้องฝึกในการรับและก็ทิ้งคำเผยพระวจนะนะคะ พี่น้องคะพี่น้องทานอาหารกัน เป็นปกติใช่ไหมคะทุกคนทานอาหารใช่ไหมคะ พี่น้องทานอาหารแล้วขอโทษนะคะพี่น้องขับถ่ายหรือเปล่า ขับถ่ายใช่ไหมคะถ้าใครทานอาหารแล้วไม่ขับถ่ายนี่เดือดร้อนนะคะต้องเข้าโรงพยาบาลต้องให้หมอแบบจัดการ พี่น้องการที่พี่น้องขับถ่ายซึ่งมันเหม็นแล้วก็มันเลอะเทอะบางครั้งนะคะ ทำให้พี่น้องเลิกทานอาหารหรือเปล่า ไม่เราก็ยังทานทุกวันแม้เราจะขับถ่ายเลอะเทอะทุกวันนะคะ คนที่มีลูกเล็ก ลูกน้อยของเราเนี่ยดื่มนมแล้วเขาก็อึใช่ไหม เราจะบอกว่าเธออึฉันจะไม่ให้เธอดื่มนมตั้งแต่นี้เป็นต้นไป <laughs> หรือเปล่าไม่ การที่เราจะเติบโตได้เราก็ต้องการอาหารใช่ไหมคะเช่นเดียวกันนะคะ บางครั้งเนี่ยเราไม่รับคำเผยพระวจนะเพราะว่าเรากลัวมากว่าเราจะรับสิ่งที่ผิด เราจะได้รับในสิ่งที่มันจะทำร้ายเรา แต่เราหารู้ไหมว่าพระเจ้าได้ใส่ความสามารถในการที่จะแยกแยะและสามารถที่จะทำสะอาดแล้วก็ทิ้งในสิ่งสกปรกแล้วก็รับเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์เข้ามาในชีวิตของเราด้วย นะคะ ที่ในกรุงเยรูซาเล็มมีประตูหนึ่งที่เรียกว่าประตูของเสียหรือประตูขยะนะคะเป็นที่ทิ้งขยะของเมืองพระเจ้าให้เราเนี่ยมีประตูหนึ่งในชีวิตของเราที่เราสามารถทิ้งขยะคือคำเผยพระวจนะที่มันไม่ใช่คำสอนที่มันไม่ใช่ ความสัมพันธ์อะไรก็ตามที่มัน toxic เนี่ยพระเจ้าให้เราทิ้งลงไปในนั้นด้วยเช่นเดียวกัน toxic คือเป็นพิษนะคะให้เราทิ้งลงไปในนั้นด้วย นะถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตในความกลัวแล้วก็ปฏิเสธที่จะไม่รับสิ่งที่ดีจากพระเจ้าเพราะกลัวความผิดพลาดเนี่ยมันจะทำให้เราสูญเสีย สิ่งที่พระเจ้าต้องการที่จะทำในชีวิตของเรานะคะเราก็จะไม่โตเราก็จะกลายเป็นคริสเตียนที่ หิวแต่ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรถ้าหากว่าเราไม่เปิดใจในการรับสิ่งที่เหนือธรรมชาติจากพระเจ้านะคะ ดังนั้นนะคะเราต้องฝึกทิ้งคำเผยพระวจนะที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าโดยสามารถพิสูจน์ได้ว่าถ้อยคำเหล่านั้นไม่ตรงกับพระคัมภีร์เดี๋ยวจะพูดต่อไปเรื่องรายละเอียดนะคะหรือสัมผัสว่าในจิตวิญญาณของเราเรารู้ว่าอันนั้นเนี่ยมันไม่ได้มาจากพระเจ้าจิตวิญญาณของเรารู้สึกว่ามันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่พระเจ้าพูดอย่างเมื่อกี้ที่อาร์คบอกว่าพระเจ้าบอกว่า พระเจ้าให้คุณเนี่ยมาเป็นคู่ครองของฉันนะคะก็ถ้าพระเจ้าบอกคุณพระเจ้าก็ต้องบอกฉันด้วยถ้าพระเจ้าไม่ได้บอกเราทั้งสองเนี่ยก็คงจะเอาทิ้งได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอีกอันนึงก็คือว่าสมมุติว่ามีพี่น้องมาเผยพระวจนะให้กับเรา แล้วสิ่งนั้นมันไม่เกิดขึ้น เรามีหน้าที่ในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยนะคะเราจะเรียนรู้ได้จากความผิดพลาดหมอไก่พูดแล้วนะคะเพราะเราไปบอกกับเขาบอกว่า ที่วันนั้นที่เผยพระวจนะให้เนี่ย มันไม่ใช่นะหรือว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับเรา แต่ขอบคุณมากในความกล้าหาญขอบคุณที่กล้าเสี่ยงนะคะเราตอบเขาด้วยความรักและตอบเขาด้วยการให้เกียรติ นะคะอย่าไปต่อว่าบอกว่าเนี่ยพูดอย่างนี้ได้ยังไงแบบได้ยินมาจากไหนเนี่ยแบบ ดู Netflix มากเกินไปหรือเปล่าไม่ต้องนะคะ เราให้เกียรติแล้วเราบอกเขาว่าเราขอบคุณในความกล้าของเขาแต่ว่าสิ่งที่เขาให้เนี่ยมันไม่ใช่หรือว่ามันไม่ถูกถ้ามันแบบผิดตรงนั้นเลยเราบอกเขาเลยบอกว่าพระคัมภีร์ไม่ได้พูดแบบนี้นี่ไม่ใช่หัวใจของพระเจ้าไม่ใช่ลักษณะของพระเจ้าที่พระเจ้าบอกว่า ให้ไปกระโดดน้ำตายอะไรเงี้ยนะคะอันนั้นไม่ใช่หัวใจของพระเจ้าเราบอกเขาได้ตอนนั้นเลยแต่พูดด้วยความสุภาพพูดด้วยความรักนะคะ การตอบสนองของเราเนี่ย ช่วยทำให้หยุดไฟแต่ต้นลมใช่ไหมคะบางครั้งเนี่ยเวลาให้เราเผยวจนะเราอาจที่จะใช้ ความรู้สึกส่วนตัวสมมุติว่าวันนี้เนี่ยเรามีความรู้สึกว่า เราโศกเศร้า เป็นไปได้ว่าบางทีเวลาเราเผยวจนะเนี่ยความโศกเศร้าของเราเนี่ยมันเจือออกมาในคำเผยวจนะแล้วเราไปเผยวจนะอีกคนบอกว่าเนี่ยวันนี้คุณรู้สึกโศกเศร้าและพระเจ้าต้องการที่จะ หนุนใจคุณและบอกว่าพระเจ้าจะประทานความสุขให้กับคุณเนื้อหาดีทุกอย่างดีแต่ความโศกเศร้านั้นเนี่ยเราไม่ได้โศกเศร้าเราเป็นคนรับเนี่ยเราไม่ได้โศกเศร้าเราก็ต้องบอกเขาว่าขอบคุณมากนะที่แบบมีความกล้าหาญแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้รู้สึกโศกเศร้า นะคะเพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าอ๋อสิ่งที่ฉันเผยพระวจนะไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฉันรู้สึกต่างหากไม่ใช่เป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังจะบอกอีกคนหนึ่งนะคะนี่เราช่วยซึ่งกันและกันนะคะและที่ที่ดีที่สุดที่เราสามารถจะทำอย่างนี้ได้ก็คือในกลุ่มเล็กๆของเราในกลุ่มย่อยของเราในกลุ่มเซลล์ของเราเพราะที่นั่นเป็นที่เรารู้จักกันใช่ไหมแล้วเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะเสียหน้าหรือเราหน้าแตกเพราะว่ามันเป็นที่ที่เรายอมรับซึ่งกันและกันเป็นที่ที่เราทำผิดพลาดได้ให้เราสามารถที่จะขอโทษซึ่งกันและกันและสามารถที่เริ่มต้นใหม่ได้นะคะทีนี้เราระหว่างการเผยพระวจนะเนี่ยแน่นอนอาจจะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นอาจจะมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นแต่ว่า แล้วพี่น้องอาจจะถามว่าแล้วความเป็นระเบียบในคริสตจักรล่ะงั้นมันก็โกลาหลสิใครอยากพูดอะไรใครอยากทำอะไรใครอยาก พระเจ้าตรัสว่าเมื่อไหร่ก็ได้นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยพระคัมภีร์ได้บอกว่า ใน1โครินธ์บทที่14ข้อ40นะคะพระคัมภีร์บอกเราว่าเราควรจะได้รับการฝึกฝนของประทานฝ่ายวิญญาณให้เหมาะสมแล้วก็ให้เป็นระเบียบนะคะ ทีนี้ถ้าสมมติพระคัมภีร์พูดอย่างนี้แปลว่าอะไรคะพระคัมภีร์บอกว่าจงใช่ไหมคะ พระคัมภีร์พูดอย่างนี้แปลว่ามันมีความไม่เป็นระเบียบหรือมีความสับสนเกิดขึ้นเพราะพระเจ้าพระคัมภีร์ถึงได้บอกว่าให้เราฝึกฝน นะคะ เราไม่จำเป็นต้องฝึกต้องจัดระเบียบถ้าหากว่าเราไม่ได้เสี่ยงไปด้วยกันโดยการพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการเผยพระวจนะนะคะ ประสบการณ์อันนึงนะคะพี่น้องหลายคนในที่นี้อาจจะเคยคลอดลูกแล้วใช่ไหมคะเวลาที่คลอดลูกเนี่ย มัน อาจารย์หมอกับอาร์คเนี่ยจะรู้เพราะว่า เคยไปดูงานเวลาที่เขาคลอดอาจารย์หมอครั้งแรกนี่อาจารย์หมอเล่าให้ฟังขออนุญาตเผย นะคะ <laughs> อาจารย์หมอบอกว่าครั้งแรกที่เป็นนักศึกษาแพทย์แล้วเข้าไปดู observe นะคะการคลอดลูกเนี่ย อาจารย์หมอเป็นลม อาร์คก็เป็นลมนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าในห้องคลอดเนี่ยมันโอ้โหมันเสียวไส้มันหวาดเสียว ทั้งกลิ่น ทั้งความเจ็บปวดทั้งสารพัดความโกลาหลแล้วก็ความแบบคือมันเสียวจริงๆอ่ะพี่น้องมันน่าเสียวไส้ถ้าหากว่าเราแบบ เห็นการคลอดนะคะ แต่ว่าการที่คลอดสิ่งใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีความเลอะเทอะอาจจะมีความไม่เรียบร้อย แต่ว่าสิ่งที่เป็นผลจากการคลอดเนี่ยก็คือชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้น มันมีค่าแล้วก็ มี ความสำคัญหรือว่ามีคุณค่ามากกว่าที่เราสามารถที่จะมองข้ามความเลอะเทอะเช่นเดียวกันการเผยพระวจนะก็เหมือนกันบางทีเราอาจจะคิดว่าเอ้ยมันเลอะเทอะเราไม่เอาอะการเผยพระวจนะเราแบบสอนอย่างเดียวเราแบบเราเทศตามหลักการอย่างเดียวเราไม่ต้องเอาเรื่องเหนือธรรมชาตินะคะ ก็ ทำได้ไหมได้แต่ว่าถ้าหากว่าพี่น้องทำอย่างนั้นก็คือพี่น้องบอกว่าต่อไปนี้เด็กเกิดใหม่ไม่ต้องเกิดแล้วนะ เราจะอยู่อย่างนี้เพราะว่าเรากลัวความยุ่งเหยิง เรากลัวว่าเด็กจะฉี่เลอะเทอะเรากลัวการคลอดเรากลัวการที่ลูกของเราเนี่ย จะ เขาเรียกว่าอะไรนะจะรีเบลจะ กบฏนะคะไม่ต้องมีละนะคะไม่ใช่นะคะ การให้เราเติบโตในกระบวนการที่เราเติบโตทั้งในชีวิตของเราแล้วก็ทั้งในการ ก้าวเข้าไปในเรื่องเหนือธรรมชาติเนี่ยมันจะมีความเลอะเทอะแต่ว่าผลที่ได้ที่พระเจ้าท้าทายเราเนี่ย มันมีความหอมหวานมากกว่าความเจ็บปวดที่เราได้รับในเวลานี้นะคะ โอเค และสถานที่ที่เป็นระเบียบที่สุดในโลกนี้คือที่ไหนพี่น้องทราบไหมคะ พี่น้องที่อ่านมาแล้วนะคะถูกต้องค่ะในสุสานสุสานไม่มีความวุ่นวายไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่ก็ไม่มีชีวิตใหม่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะมีแต่ความตายนะคะในสุภาษิตบทที่14ข้อ4บอกว่าที่ใดไม่มีวัวผู้รางหญ้าก็ว่างเปล่าแต่พืชผลมากมายได้มาด้วยแรงวัว นะคะ โอเค อย่างไรก็ตามการที่เราบอกว่าเราอนุญาตให้มีการ เสี่ยงหรือว่าทำเลอะเทอะเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะไม่วางแผนหรือว่าไม่จัดระเบียบนะคะพระเยซูบอกว่า พระองค์เทเหล้าองุ่นลงในถุงหนังองุ่นใหม่ พระองค์ไม่ได้บอกว่าพระองค์จะเทเหล้าองุ่นใหม่ลงพื้น พระองค์เทบนใส่ในถุงหนังองุ่นแสดงว่ามันต้องมีการรองรับมันต้องมีการเตรียมตัวมันต้องมีการวางแผนนะคะในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ใน1โครินธ์อาจารย์เปาโลบอกว่าให้เรามีระเบียบแล้วบอกว่าจิตวิญญาณของผู้เผยพระวจนะย่อมอยู่ในบังคับของผู้เผยพระวจนะหมายความว่าเมื่อเราเผยพระวจนะเนี่ยเราสามารถบังคับตัวเองบางคนบอกว่าเนี่ยพระเจ้าบอกว่า และฉันไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้ฉันจะต้องทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าจะต้องพูดจะต้องกระโดดจะต้องเต้น นะคะ มันก็มีเรื่องเล่าให้ฟังนะคะพี่น้องจะได้ตื่น นะ อันนี้เป็นเรื่องที่เอมี่เล่าให้ฟัง บอกว่าในโรงเรียน BSSM ที่เอมี่อยู่เนี่ยจะมีเขาเรียกว่า สบที่ดูแลแต่ละกลุ่มเขาเรียกว่าสบนะคะก็คือมีหัวหน้าหนึ่งคนแล้วก็มีสบที่ดูแลกลุ่ม ที่เขาจะแบ่งเป็นกลุ่มเล็กๆๆๆประมาณน่าจะ40หรือเปล่าหรือ20ประมาณนี้ค่ะก็คือจะมีสบเนี่ยดูแลคนกลุ่มย่อยอีกทีนึงทีนี้สบแต่ละคนเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกัน ทีนี้มีสบคนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบ prophetic มากเป็นผู้เผยพระวจนะที่แบบจะเห็นในโลกฝ่ายวิญญาณจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เขาบอกว่าพระเจ้าบอกว่านะคะ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่า พระเจ้ารู้สึกว่าพระเจ้าบอกว่าอยากจะให้เราทุกคนเนี่ย ทำเสียง วัวร้อง นะคะ ทำเสียงวัวร้องพี่น้องคิดดูนะคะว่าถ้าพี่น้องอยู่ในโบสถ์แล้วมีอยู่วันหนึ่งอาจารย์หมอบอกว่า พี่น้องเช้าวันนี้เราจะทำเสียงวัวร้องด้วยกันนะคะ แต่ว่าโรงเรียน BSSM นั้นก็มีอย่างหนึ่งก็คือ เขายินดีที่จะเสี่ยงไปด้วยกันนะคะเพราะนักศึกษาทั้งหมด ในโรงเรียนนะคะก็เริ่มต้นมู นะคะมูอย่างนี้ทั้งโรงเรียนเลยนะคะ โอเค ขอบคุณพระเจ้าที่แบบว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นจริงๆนะคะแต่ว่าศิษยาภิบาลคนเดิมเนี่ยเขาก็จะมีอย่างเงี้ยมีฟังเสียงพระเจ้า จนกระทั่งมาถึงขีดหนึ่งเนี่ย ที่เขาบอกว่าเอาละเราจะเป็นแบบดาวิด ตอนที่รับเอา หีบพันธสัญญาเข้ามาในเยรูซาเล็ม พี่น้องจำได้ไหมคะดาวิดทำอะไร ดาวิดถอดเสื้อผ้าค่ะ ถอดเสื้อผ้า นะคะทันใดนั้นนะคะหัวหน้าก็บอกว่า หยุด เราจะไม่ทำ และอาจารย์คนนี้ก็บอกว่าอ้าวก็พระเจ้าบอกผมอ่ะพระวิญญาณบอกผมอย่างนี้อ่ะอาจารย์คนนี้บอกว่าไม่เราจะไม่ทำนะคะแต่เพราะว่าในโรงเรียนนี้เนี่ยเขามีวัฒนธรรมการให้เกียรติ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยเขาเป็นคน final say หรือเป็นคนที่ตัดสินคนสุดท้าย เมื่อเขาบอกว่าไม่อาจารย์คนนี้ก็บอกครับผมจะเชื่อฟัง และผม สามารถควบคุมตัวเองไม่ให้ถอดเสื้อผ้าได้ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็มันเป็นวัฒนธรรมแบบนี้ค่ะที่เราไม่ต้องกลัวถ้าหากว่าเราแบบมัวแต่กลัวนะคะเราก็จะไม่กล้าที่จะเสี่ยงและบางครั้งเนี่ยพี่น้อง อันนี้หมอไก่ไม่ได้บอกว่าการที่เราทำเสียงวัวเนี่ยพระเจ้าไม่เคลื่อนนะคะจริงๆวันนั้นที่ทำเสียงวัวเนี่ยมีหลายคนที่รับการสัมผัสจากพระเจ้าพระเจ้าสามารถทำได้นะคะแต่ไม่ใช่ทุกครั้งที่ได้ยินแล้วจะต้องทำหมดต้องให้ผู้นำของเราตัดสินด้วยนะคะ